สวัสดีเพื่อนพี่น้อง มากันแบบไม่ต้องบอกไม่ต้องกล่าว จะฝากไลฟ์สดนี้ไว้สักสั้นๆ สัก 15 ถึง 20 นาที ก็ฟังกันย้อนหลังนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ วันนี้พี่หนุ่มก็ตั้งสเตตัสไว้ เนื้อหาค่อนข้างจะเหมือนกับเพลงมือปืนของพี่ปูพงษ์สิทธิ์ คัมภีร์ ฝากตัวรับใช้นาย เป่าหัวผู้ขวางทางเดินนาย ชื่อเสียงของเขานั้นเลื่องลือ <laughs> มันเป็นเช่นนี้แหละครับ นะครับ จากเหตุการณ์คลิปกระฉ่อนนะ นายดาบตำรวจนะ ผู้หยิ่งทรนงในความกระทำของตนเองที่อาจจะกระทำมาเนิ่นนาน นานมากๆ คาดว่าเป็นถึงนายดาบเนี่ยก็น่าจะรับราชการมาสัก 20 กว่าปีนะ อาจจะรอเกษียณอยู่ อาจจะรอติดดาวอยู่นะ แต่สุดท้ายแล้วอาจจะไปไม่ถึงฝัน นายไม่ช่วย ฝากตัวรับใช้นาย โบกรถรีดไถ <laughs> อ้างว่าให้นาย <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ก็จากที่เราเห็นคลิปนะ ข่าวออนไลน์ทุกสำนักก็ออกนะ ข่าวทั่วๆ ไปก็ออก ดาบตำรวจอย่าไปเอ่ยชื่อนะ เพราะมันจะทำให้เสื่อมเสียเกียรติยศวงศ์ตระกูลนะ ที่อยู่ดีมีสุข มีรายได้หาเลี้ยงครอบครัวพ่อแม่พี่น้องลูกเต้าลูกเมีย จากการที่แดกเงินภาษีประชาชน โดยสวมเครื่องแบบตำรวจ รับใช้ประชาชนนะครับ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับ แต่น่าจะนะ ตั้งแต่เข้ารับราชการ จนฝึกฝนวิชาอาคมอย่างแกร่งกล้า โดยที่ไม่กลัวเกรงอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องไปกลัวเกรงกันแล้วนะ ประชาชนจะทำมาหาแดกแบบฝืดเคืองยังไงกูก็ไม่สนใจ กูจะเอาอย่างเดียว ฝากตัวรับใช้นาย สุดท้ายแล้วนายมึงช่วยอะไรมึงได้ไหม อันนี้ไม่ใช่เหยียบย่ำซ้ำเติมนะครับ แต่อยากจะกระทืบให้จมดินนะครับ ใครจะมาฟ้องพี่หนุ่มก็เอาเลยนะครับ แต่เหตุการณ์อย่างนี้ มันเกิดขึ้นในสังคมไทยทุกเมื่อเชื่อวันอยู่แล้ว มันเกิดอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันทุกสถานที่แห่งหนอยู่แล้ว บนถนนเนี่ยแหละครับ ผู้ใช้รถใช้ถนนอย่างเราๆ เจอกันมาอยู่ประจำอยู่แล้วนะครับ โบกรถรีดไถอ้างว่าเอาเงินให้นายเนี่ย ฝากแชร์กันไปให้เยอะๆ มันคือสาระนะครับ แล้วมันคือความจริงที่โลก ไม่ต้องอ้างถึงโลก บนถนนของประเทศไทยเนี่ยแหละครับ เราจะเจอกันอยู่อย่างนี้ทุกเมื่อเชื่อวัน เมื่อก่อนมันไม่มีโซเชียล เมื่อก่อนมันไม่ค่อยมีโทรศัพท์ที่เป็นถ่ายบันทึกภาพเสียงวิดีโอได้ มันรีดไถกันแบบหน้าด้านๆ มานมนานกาเลแล้ว มันทำอย่างนี้กันทุกเมื่อเชื่อวัน สิงรถบรรทุก คนขับรถบรรทุก เจอกันทุกเมื่อเชื่อวัน แต่ใครจะซวยเจอบ้างก็เท่านั้นเอง ก็อย่างที่ว่านะครับ คุณสุรชัย 100% นายมันทีหัวทรงนะครับ มึงอย่ามาอ้างกู ไอ้ชิบหาย นายเขาบอกไอ้ชิบหายมึงอย่ามาอ้างกูนะ แค่โดนจับบ่อน จับซ่อง มีการพนันในพื้นที่ แม่งก็เด้งห้าเสือแล้ว ไอ้ชิบหาย ไอ้นี่มึงรีดไถชาวบ้านชาวช่องเขาแล้วมึงอ้างว่าเก็บเงินส่งนาย นายก็ซวยด้วยสิครับ เพราะฉะนั้นมึงอะครับซวยไปเต็มๆ แต่ระบบยุติธรรมบ้านเรา มันก็เป็นเช่นนี้แหละครับ หลักฐานแม่งชัด ภาพชัด เสียงชัด หน้าชัด ทุกอย่างชัด มึงแค่ย้ายไว้ก่อน แล้วก็ตั้งกรรมการสอบ กรรมการก็คือใคร ก็พวกเดียวกับมึงกันทั้งนั้น ตำรวจด้วยกันทั้งนั้น ทางที่ดีมึงเอาประชาชน หรือฝ่ายปกครอง ตำรวจฝ่ายปกครองประชาชนในพื้นที่เข้ามาเป็นกรรมการสิครับ รับรองไอ้พวกตำรวจรีดไถพวกเนี้ย เด้ง เด้ง ไล่ออก เร่งได้ออก ติดคุกด้วย เพราะต้องโดนอาญาด้วย แต่พอมึงตั้งเป็นกรรมการของมึงกันเอง มันก็มีหลายเคสที่กรรมการแม่งก็เรียกรับเงินจากไอ้คนที่โดนตั้งกรรมการสอบนี่แหละครับ มึงจะทำยังไงก็ได้ ให้มึงหลุดรอด มึงช่วยกันชิบหายไปป่วง สุดท้ายพอเรื่องเงียบๆ สอบผ่านไป 1 ปี 2 ปี ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องคืนตำแหน่งให้มัน ให้มันกลับมารับสวัสดิการบำเหน็จบำนาญ แดกไปจนตายอีก ไอ้อย่างเราๆ เนี่ยแหละ ทำมาหาเงิน เสียภาษี ส่งให้มันแดกกัน มันถึงได้วุ่นวายจนประมาณนี้นะครับ เรียกเงิน 12,000 จากรถน้ำหนักเกินแค่ 30 กิโล ถุย ไอ้เหี้ยน้ำมันก็เท่าไหร่แล้ว ขี้ไปเท่าไหร่แล้ว ถ้าเกิดจะขี้ 30 กิโลเนี่ยมันผ่อนผันกันได้ แต่มึงเรียกเท่าไหร่ 12,000 ประการแรกแหมไอ้เชี่ยชิบหาย ขอดูใบขับขี่ ขอดูใบบรรทุกน้ำหนักเกิน ขอตรวจเยี่ยว มึงไม่ตรวจแม้กระทั่งขี้มันเลยด้วยล่ะ ไอ้ชิบหาย ทุเรศสิ้นดี มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆ แต่มันยังแค่ไม่ออกมาเป็นข่าว โซเชียลไม่สะพัด เพราะฉะนั้นพี่หนุ่มแนะนำ เราอย่าไปเกรงกลัว เจอหน้าแม่งถือกล้องไว้ก่อน มันเห็นกล้องแล้วไอ้พวกนี้มันสะดุ้ง เห็นกล้องแล้วแม่งสะดุ้ง สะเทือน เอาให้แม่งสะเทือนวงการปฏิรูปกันสักที ระบบตำรวจชั่วๆ เนี่ย ตำรวจดีๆ เขาจะได้มีที่ยืน หมาเน่า ปลาเน่า ไก่ตายตัวเดียว มึงก็เหม็นกันทั้งคอก เพราะฉะนั้นขอเรียกร้องให้ตำรวจดีๆ นะเว้ย ที่มึงรู้ว่าไอ้ตำรวจคนไหนแม่งชั่ว รีดไถ มึงจะต้องพยายามเปิดโปงพวกเดียวกันเองบ้าง ไม่ใช่รอให้แต่ประชาชนเขาออกมา ตำรวจดีๆจะได้มีที่ยืน แล้วก็เอาตำรวจชั่วๆออกไป วงจรอุบาทว์พวกนี้ มันไม่สมควรอยู่ในประเทศไทย รู้ว่ามันมี แต่แดกกันน้อยๆหน่อย200 300แล้วปล่อยเขาไปอย่างเงี้ยโอเคเออกูให้มึงแดกอย่างเงี้ย แต่ไอ้เพศเรียกเป็นหมื่น ถุย 12,000แล้วยังมีหน้าที่ทำตัวเป็น one stop service อีกนะ นาย10,000กู1,000กูคืนมึงมีน้ำใจมากสาธุขอบพระคุณ มึงมีน้ำใจมากที่อุตส่าห์ให้ค่าน้ำมันกับค่าข้าวเขากลับไป1,000จะเอาไว้12,000มึงก็เกรงใจ อ้างนายสัก10,000กูว่าไม่ถึงนายเอาไหม หรือไม่ก็นายแม่งก็แค่สัก5,000นะนอกนั้นก็อยู่ กับพวกมึงแดกกันเองเท่านั้นน่ะสปออะไรนะหนองสวง นครราชสีมา รถเขาบรรทุกน้ำหนักเกินแค่30 กิโลมึงจับปรับเขาตามระเบียบสิครับเงินแม่งจะได้เข้าหลวงเต็มเต็มมึงก็ไม่ซวยนะ มึงฝึกวิชากันมานานแล้วกูรู้ ฝึกวิชากันมา 20-30 ปีแล้วแก่จนจะเกษียณอยู่แล้วสุดท้ายรอติดดาวกันแล้ว แต่ก็ขอโทษทีนะครับคาดว่าเคสนี้มึงไม่ได้ติดดาวถ้าเคสนี้นะมึงหลุดพ้นความผิดนะกูว่าองค์กรนี้แม่งอัปยศสุดๆแล้ว ไอ้ตั้งกรรมการสอบสวนกันเองเนี่ยย้ายไปก็เพื่อตั้งกรรมการสอบสวนกันเองแล้วก็รีดไถกันเองเนี่ยแหละครับ วงจรนี้มันเป็นอย่างนี้ รีดไถหาแดกกันเองด้วยถ้ามึงโดนตั้งกรรมการสอบสวนมึงก็ต้องโดนถ้ามึงอยากจะอยู่ในตำแหน่งติดดาวเพื่อจะเกษียณรอกินบำเหน็จบำนาญมึงก็ต้องจ่ายเขา มันคุ้มกันไหมครับที่มึงมารีดไถประชาชนเขา1,000 2,000 300 400 500เนี่ย มันคุ้มกันไหม กับที่มึงรับราชการมาทั้งชีวิตแล้วมึงก็ต้องโดนแบบเนี้ย แล้วมันต้องโดนอย่างนี้อีกหลายๆคนพี่หนุ่มเชื่อ ว่ามันต้องโดนอย่างนี้อีกเยอะ เอาให้แม่งกระชอนกันทีพี่หนุ่มถึงบอกว่า อาวุธของเราเนี่ยครับคือโทรศัพท์มือถือ เจออะไรก็แล้วแต่ถ่ายทอดสดไว้ก่อนบันทึกวิดีโอไว้ก่อน เพราะมันจะเป็นหลักฐานอย่างดี นะหลายเคส ไปแจ้งความหรือไปแล้วก็แต่ไม่มีหลักฐานอย่างนี้นะแม่งดิ้นกันหลุดหมดไอ้พวกนี้มันช่วยเหลือกันเอง อย่าให้แม่งย้ายอย่าให้แม่งมีที่ยืน มันต้องเด้งติดคุกด้วย ระบบคอร์รัปชันแบบ one stop service มันจะต้องไม่มีอีกแล้วในวงการนี้มันต้องไม่มีแล้ว ฝากเลยนะครับ พี่น้องพรรคพวกเพื่อนฝูง ผู้ใช้รถใช้ถนน รถบรรทุก ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่ อย่าไปยอมครับ ถ้าเราทำผิดนะ ให้แม่งปรับ จริง ๆ จังๆ ส่งฟ้องศาลไปเลย เพราะเงินมันจะเข้าไปบริหารประเทศ เงินมันจะเข้าระบบจริง ๆ จังๆ 100% อย่าไปเสียไอ้เบี้ยใบ้รายทาง เพราะมันเท่ากับว่าเราเนี่ยสนับสนุนให้แม่งทำการทุจริตคอร์รัปชันนะเว้ย ไอ้พวกนี้มันจะต้องทุจริตคอร์รัปชัน มันจะต้องโดนแบบนี้ อย่าปล่อยให้มันมีที่ยืนอยู่ในสังคม ฝากตัวรับใช้นายแล้วเป็นไงล่ะ นายมึงรับใช้มึงไหม ถีบหัวมึงส่งแล้วตอนนี้ ใครจะเอาตำแหน่งหน้าที่มาเป็นผนังกำแพงเหล็กป้องกันไอ้คนที่มันชั่วๆออกสื่อไปแล้ววะ ถูกไหม ใครจะทำอย่างนั้น มึงหาเงินส่งนายนะ สุดท้ายแล้วนายมึงถีบหัวส่งทุกคนแหละ กูเชื่ออย่างนี้ พี่หนุ่มเชื่ออย่างนี้ เพราะฉะนั้น อย่าเลยครับ หันกลับมาดูแลประชาชน ตักเตือนประชาชน ผู้ใช้รถใช้ถนน อย่างมีจิตสำนึกของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์จริงๆ สักทีหนึ่ง ผิดว่าไปตามผิด ตักเตือนได้ตักเตือน เพราะมันไม่มีใครอยากจะกระทำผิด มันขึ้นอยู่กับระบบเศรษฐกิจสังคม จริยธรรม คุณต้องมี คุณต้องทำให้มันถูกต้อง อย่ารีดไถนอกระบบ ตรวจเยี่ยวเจอ ส่งตัวไปรักษาอย่างถูกต้อง เป่าแอลกอฮอล์เมาแล้วขับ จับปรับอย่างถูกต้อง เงินเข้าหลวงอย่างถูกต้อง อย่าเอาไปอยู่ข้างโรงพัก รีดเงินแล้วส่งกลับ มันไม่ได้ประโยชน์ มันคือการทุจริตคอร์รัปชัน พี่หนุ่มแอนตี้มาตลอด คนทำผิดก็ต้องรับผิด เราทำผิดเราก็ยอมรับผิด เรายอมเสียค่าปรับ แล้วเงินเข้าสู่ระบบหลวงอย่างถูกต้อง พี่หนุ่มจะไม่ให้เงินของพี่หนุ่มแม้กระทั่งบาทเดียว ลงไปแบบไม่มีใบเสร็จ เพราะพี่หนุ่มทำอะไรอย่างถูกต้อง เสียภาษีอย่างถูกต้อง ปีปีหนึ่งเสียภาษีเป็นแสนนะเว้ยพี่หนุ่มเนี่ย มันเป็นเงินมันไปไหนอะ หล่อเลี้ยงพวกคุณกันเองนั่นแหละ ข้าราชการกันทั้งหลายเนี่ยครับ 1 ใน 3 ของงบประมาณประเทศ แม่งเป็นเงินเดือนของข้าราชการทั้งนั้น นี่ยังไม่รวมบำเหน็จบำนาญค่ารักษาพยาบาลนะครับ เลี้ยงดูลูกเมียมึง ครอบครัวมึง เพราะฉะนั้นมึงหันกลับมามองประชาชนอย่างพวกกูกันมั่ง เห็นหัวกูมั่ง อย่าให้กูต้องอายพวกมึงกันมากกว่านี้เลย แต่ละคนแม่ง พี่หนุ่มถึงบอกว่า ถ้าเจอนะ อาวุธของเรา โทรศัพท์ ถ่ายไว้ก่อนครับ ถ้าเราผิด ยอมให้เขาจับปรับแบบถูกต้อง เงินเข้าหลวงแบบถูกต้อง มันจะภูมิใจ เพราะส่วนหนึ่งเงินที่เอาไปพัฒนาประเทศเนี่ยคือเงินที่จับปรับมาจากเรา อย่าเอาไปใส่ใต้โต๊ะ อย่าเอาไปให้กันแบบนี้ ในรถในหาเหวอะไรพวกเนี้ย รถที่กระทำความผิดในเคสนี้ก็เป็นรถหลวง เพราะนั้นมันหนีไม่พ้นนะเว้ยเจ้านาย คุณให้เจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นลูกน้องของคุณเอารถหลวงออกมาใช้ ใช้น้ำมันหลวง กินเงินเดือนหลวง เอาออกมาหาแดก เอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองอีก นายมึงก็ยังไงก็หลุดไม่พ้น มันต้องโดน ไม่ว่าจะอะไรบ้าง จริยธรรม ย้าย ย้ายมันต้องสมควรย้ายเจ้านาย แล้วต้องสืบให้มันลึกเข้าไปว่า มันมีอย่างนี้มาตลอดหรือเปล่า มึงได้ส่วนแบ่งจากไอ้พวกนี้จริงกันหรือเปล่า ถ้าใช่ยอมรับแบบลูกผู้ชายกันมั่ง ถ้าไม่ยอมรับมึงไปเอากระโปรงมานุ่ง เอาผ้าถุงมานุ่งกันเลย อย่ามาใส่เครื่องแบบกันเลย ฝากไว้สั้นๆครับ 15 ถึง 20 นาที พี่หนุ่มไม่รู้กี่นาทีแล้ว แต่พี่หนุ่มขอพูดช้าๆชัดๆแบบนี้ว่า มันน่าสมเพช มันน่าอาย เป็นพี่หนุ่ม เป็นไอ้ดาบ พี่หนุ่มเป็นไอ้ดาบคนนี้นะ พี่หนุ่มจะยอมรับตรงๆเลยว่าเงินกูเอาไปให้ใคร เปิดโปงแม่งเลย ไหนๆชีวิตราชการกูก็จบแล้วเนี่ย เปิดแม่งเลย มึงรักนายมึงมากเหรอ ฝากตัวรับใช้นาย สุดท้ายนายมึงก็ถีบหัวส่งอยู่ดี ไม่มีใครมาดูแลมึงหรอกครับ มีแต่มึงนั่นแหละครับที่ต้องดูแลครอบครัวมึงอ่ะ แล้วสุดท้ายเป็นยังไง หาแดกกับประชาชน เจริญพร ฮวบฮวบ สวัสดีครับ